ภาพของแมงกะพรุนจำนวนมหาศาลที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ เจ้าหน้าที่ได้ออกสำรวจพื้นที่ และพบว่าพวกมันอยู่บริเวณเกาะผักเบี้ย เกาะเหลาลาดิง และเกาะห้อง ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่ และบางส่วนก็ได้ลอยมาเกยตื้น เกลื่อนชายหาดเป็นแนวยาวถึง 200-300 เมตรทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องประกาศเตือนนักท่องเที่ยวให้เพิ่มความระมัดระวังในการลงเล่นน้ำช่วงนี้ และถึงแม้จะมีข้อมูลว่าเราสามารถพบเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ได้บ่อยครั้งก็ตาม แต่นั่นก็เพราะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เป็นตัวเร่งทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้เอาไว้ค่ะว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะเกิดจากปรากฏการณ์ยูโทรฟิเคชันหรือการเพิ่มขึ้นของแพลงก์ตอนบูมซึ่งมีที่มาจากธาตุอาหารในทะเลที่มากเกินไปและกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในน่านน้ำของไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจึงส่งผลให้แมงกะพรุนเพิ่มจำนวนตามไปด้วย จริงๆ แล้วปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้จะพบเห็นได้ในช่วงฤดูฝน แต่ในปัจจุบันเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ทิ้งน้ำเสียและธาตุอาหารจากภาคเกษตรลงในแหล่งน้ำ ประกอบกับภาวะโลกร้อน อุณหภูมิน้ำทะเลสูง ก็ทำให้การขยายพันธุ์ของแมงกะพรุนเป็นไปได้ง่าย โดยแมงกระพรุนที่เห็นนี้มีชื่อว่าแมงกระพรุนลอดช่อง มีลักษณะตัวเป็นร่มแบน ผิวเหนียวแข็งและหนา มีขนาดกว้างราว 26 เซนติเมตร มีช่องเปิดบริเวณหนวดรอบปาก ที่มีความยาวราว 15 เซนติเมตร เป็นแมงกระพรุนที่มีพิษ แม้ไม่ร้ายแรง แต่ก็ไม่ควรไปโดน ซึ่งพวกมันพบได้ทั้งบริเวณอ่าวไทยและอันดามันในช่วงฤดูฝน โดยในประเทศไทยก็นิยมนำแมงกระพรุนชนิดนี้ไปบริโภคอีกด้วย ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีค่ะ เน้นย้ำว่าให้ฟังคำเตือนและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ แม้จะเป็นช่วงไฮซีซั่นของการเที่ยวทะเล แต่ก็มีบางช่วงที่อาจไม่เหมาะลงเล่นน้ำ ซึ่งแมงกระพรุนค่ะ จะลอยอยู่กลางทะเลเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่กระแสลมทำให้ลอยมาติดหาด และสถานการณ์ตามแนวชายหาดจะดีขึ้น เมื่อกระแสลมเปลี่ยนทิศทาง
ตอนนี้ไทยรัฐมีอีกหนึ่งช่องทางให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับกับ YouTube ช่องใหม่ที่มีชื่อว่า Thairath Online Originals อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมสามารถเจอกับผมได้ผ่านทางช่องทางนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ Thairath Online Originals แล้วเจอกันครับ